ต่อไปนะคะ เป็นราศีธนูค่ะ ราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เราจะหยิบให้ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ สองเหรียญค่ะ ใบที่สองนะคะ สังฆราชค่ะ ใบที่สามนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ใบที่สี่นะคะ ราชินีถือถ้วยค่ะ ใบที่ห้าค่ะ อัศวินดาบนะคะ ค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ บ่งบอกว่า คุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณนั้นอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ในเดือนกันยายน นั่นหมายความว่าคุณเองนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายหรือค่าใช้จ่ายที่เกินกว่ารายได้ของคุณนะคะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แม้ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องรายจ่ายนะคะ แต่คุณก็จะมีโชคทางด้านการเงินเช่นเดียวกันค่ะ คุณอาจจะได้โชคจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักของคนในครอบครัวนะคะ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ บ่งบอกว่า ให้คุณระมัดระวังนะคะ ว่าคุณอาจจะเจออริศัตรูนะคะ คอยมาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจนะคะ หรือทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาด้านการงานได้นะคะ แต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะ คุณสามารถที่จะฟันฝ่าเอาชนะไปได้นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ คนที่เกิดราศีธนู คุณจะมีการเงินที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงินก็คือจะมีรายจ่ายที่เยอะนะคะ จากไพ่แล้วในเดือนกันยายนเนี้ยคุณอาจจะมีการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการเสี่ยงโชคนะคะ และคุณก็จะได้มันมาค่ะ แต่เป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรนัก และส่วนใหญ่เนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยคุณอาจจะได้มาแล้วก็ต้องใช้กับคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวของคุณนะคะ แต่ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยคุณจะฝ่าฟันไปได้ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเกิดว่า มีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยท้อแท้ท้อถอยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณสามารถแก้ปัญหานั้นได้ค่ะ ถ้าเกิดถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ